ด้านหน้าตัวรถนะคะ จะดีไซน์มาสปอร์ตสวยหรูนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์คู่หน้าให้ สอง จุดนะคะ ทางเรารับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ แน่นอนโครงสร้างเดิมๆเลยค่ะลูกค้า รีโมทจะเป็นแบบ กดสั่งการเปิดฝากระโปรงด้านหลังนะคะ นี่ อ่ากดค้างไว้ประมาณ สาม วิอ่ะ สวัสดีค่ะ กิ่งแพนด้าค่ะ พบกับกิ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้กิ่งจะพามาชมกับเจ้าแคมรี่ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ เป็นโฉมปัจจุบันรถใหม่ป้ายแดงไม่ผลิตแล้วนะคะ หายากมากๆแล้ว เดี๋ยวกิ่งจะพามาชมรอบๆ ภายนอกภายในตัวรถนะคะ ตามกิ่งมาเลยค่ะ ค่ะ ด้านหน้าตัวรถนะคะ จะดีไซน์มาสปอร์ตสวยหรูนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์คู่หน้าให้ สอง จุดนะคะ และไฟตัดหมอกนะ อ่ะ กระจังหน้าเนี่ยดีไซน์มา โอ้โห ระบายความร้อนได้ดี เครื่องยนต์ไม่มีร้อนแน่นอนค่ะ อ่า เดี๋ยวเราพามาชมรอบๆตัวรถกันเลยค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะ ล้อจะเป็นขนาด สิบหก นะคะ เจ้าแคมรี่คันนี้นะคะ จะเป็นระบบดิสเบรกให้ สี่ ล้อเลยนะคะ อ่า ถัดมาด้านข้างนะคะ มือจับ คิ้วต่างๆนะ จะดีไซน์มาเป็นแบบโครเมียมนะคะ ทางเรารับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ แน่นอนโครงสร้างเดิมๆเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวไปชมด้านหลังตัวรถกันเลยค่ะ ค่ะ ถัดมาเป็นด้านหลังของตัวรถนะคะ จะมีเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดนะคะ เซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดเลยนะคะ และ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ สะดวกแก่การถอยเข้าซองนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ มีเสียงให้พร้อม มีภาพให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมกับภายในห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ รีโมทจะเป็นแบบ กดสั่งการเปิดฝากระโปรงด้านหลังนะคะ นี่ อ่า กดค้างไว้ประมาณ สาม วิอ่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ภายในนะคะ นี่เก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ นี่กว้าง โอ้โห กว้างมากๆเลยค่ะ อ่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ นี่ มีล้อยางอะไหล่เครื่องมือครบนะคะ เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ ไปไหนมาไหนเดินทางไกลไม่ต้องห่วงนะคะ เจ้าตัวนี้มียางสแปร์ให้เรียบร้อยนะคะ อ่า เดี๋ยวจะพาไปชมภายในตัวรถกันเลยนะคะ ตามกิ่งมาเลยค่ะ ภายในตัวรถนะคะ นี่นะคะ ระบบเป็นระบบ เบาะไฟฟ้าค่ะลูกค้านี่ กดสั่งการแบบไฟฟ้านะคะ ปรับขึ้นลงอ่า ตามความสูงของเราเลยนะคะ เอนไปหน้าไปหลังปรับระดับได้หมดเลยนะคะ และ สั่งการเปิดฝาถัง เปิดฝาท้ายนะคะ รุ่นนี้จะย้ายมาอยู่ตรงคอนโซลขวามือของด้านคนขับนะคะ อ่า นี่จะไม่มีมาอยู่ตรงเอ่อก้มแบบเปิดแล้วนะคะ จะอยู่ตรงคอนโซลนะคะ รุ่นนี้จะย้ายมาอยู่ตรงคอนโซลแล้วค่ะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวไปนั่งดูด้านในกันเลยค่ะ อ่า นะคะ ภายในนะคะ จะเป็นระบบแบบ push start นะคะ นี่กุญแจอยู่ในรัศมีของตัวรถนะคะ อ่า ก็วางไว้ได้เลยนะ แล้วก็เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทประมาณ สอง วิ อ่า เครื่องยนต์ติดทำงานแล้วค่ะ อ่ะ มาต่อ ด้านในจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ หุ้มหนังแท้จากโรงงานเลย คันนี้ใหม่เอี่ยมได้กลิ่นใหม่อยู่เลยนะคะ ใครขึ้นมาบนรถเราเป็นอันต้องชมแน่นอนนะคะ พวงมาลัยจะปรับได้สี่ทิศทางเนาะ อ่ะ งัดตรงนี้ลงนะคะ รุ่นนี้จะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ รุ่นนี้ที่งัดพวงมาลัยจะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ปรับขึ้นลงนี่ อ่า ดึงเข้าดึงออกได้ตามระดับความสูงต่ำของเราเนาะ ปุ๊บ อ่ะ นี่นะ ปรับเสร็จแล้วก็ งัดเก็บไว้ที่เดิมนะคะ แค่นี้นะ ปุ่มต่างๆสั่งการด้วยเสียงหรือปรับลดเครื่องเสียงจะอยู่ที่พวงมาลัยหมดแล้วนะคะ รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ อ่ะ จะอำนวยความสะดวกให้อยู่ในพวงมาลัยทั้งหมด นะคะสำหรับ ตัวคอนโซลนะคะ นี่มีที่วางแก้วน้ำให้สองจุดนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ่าที่เก็บความเย็นของแก้วน้ำนะคะ นี่หรูมากเลยค่ะ ลูกค้าด้านในนะ ด้านในจะหรูมากค่ะ แอร์เป็นระบบแอร์ดิจิตอลเนาะ กดสั่งการออโต้ได้เลยนะคะ อ่าสำหรับ ตัวนี้นะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นขับน้อยมากๆนะคะ การันตีไมล์แท้แน่นอนนะคะ ไม่มีกอไมล์แน่นอนค่ะ อ่ะ ถัดมานะคะ คอนโซล นี่ค่ะ จะดีไซน์เป็นลายไม้ อ่า เห็นไหมคะ รุ่นนี้จะดีไซน์เป็นลายไม้สวยนะคะ สวยนะคะ นี่ ภายในจะเป็นแบบสีดำนะคะ เป็นเบาะหนังดำนะคะ ดีไซน์มาจากโรงงานนะคะ ดีไซน์มาจากโรงงานนะคะ คันนี้ภายใน โอ้โห สวยเดิมนะคะ หรู เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังผู้โดยสาร ตามกิ่งไปเลยค่ะ ภายในของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ จะมีแอร์มาให้ สอง ตัว สอง จุดนะคะ พร้อมกับที่ชาร์จไฟให้ สอง ตำแหน่งนี่ค่ะ สอง จุดนะคะ โอ้โห ด้านหลังกว้างมากๆค่ะลูกค้านะ นั่งสบายนะคะ นี่มีที่พักแขนมาให้นะคะ ที่พักแขนมาพร้อมกับวางแก้วน้ำที่วางแก้วน้ำสองจุดนะคะ และพิเศษก็คือจะมีช่องนี่เปิดได้ ทะลุ นะคะ ทะลุเอื้อมเอาของด้านหลังได้นะคะ ลูกค้านี่เปิดปิดได้อ่า เปิดปิดจากห้องผู้โดยสารได้เลยค่ะ โอ้โห น่าใช้มากๆค่ะลูกค้ารุ่นนี้นะคะ ใครมีลูกหรือเด็กเล็กๆ มีระบบ ไฮโซฟิกให้นะคะ อ่าอ่านะคะ มีระบบ ไฮโซฟิกให้นะคะ นี่ นี่ค่ะ อ่า ปลอดภัยแน่นอน safety ดีสุดๆเลยค่ะลูกค้า ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าสำหรับ Camry ปี สองพันสิบเก้า สองจุดศูนย์ จี สีขาวคันนี้นะคะ อ่ะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีออกรถฟรีดาวน์ไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทนะคะอ่ะสำหรับใครที่สนใจกับเจ้า Camry ตัวนี้นะคะ อยากชมรถจริงก็ เต็นท์ของเราตั้งอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์นะคะ แยกพัฒนาการก่อนถึงสถานีรถไฟหัวหมากนะคะ หรือโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า สาม เจ็ด สี่ เป็นเบอร์ของกิ่งเองนะคะสำหรับวันนี้กิ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ